ถ้าพูดถึงรสชาติของการใช้ชีวิตเนี่ยเราก็ถือว่าขึ้นสุดลงสุดนั่นคือหนังที่สนุกเรื่องหนึ่งแล้ว ถ้าให้ย้อนกลับไปอยู่ตรงนั้นอีกจะไปแก้ไขตรงไหนก็คงจะเลือกทำผิดกับใครสักคนให้น้อยลงมากกว่าเพียงแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่พูดไปมันเป็นถ้าให้สรุปจริงๆเลยมันคือเรื่องของสติล้วนๆทำอะไร ให้มันมีสติไม่ลืมวันแรก แล้วก็ ต่อให้วันหนึ่งเราพลาดผิดไปแล้วอย่าลืมให้โอกาสตัวเองด้วย
สวัสดีครับ ประโยคบอกเล่า EP นี้นะครับผมเราจะพาทุกคนเนี่ยมาพูดคุยกับพระท่านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับหลวงพี่ผมขออนุญาตเรียกว่าหลวงพี่แล้วกันนะครับ
เจริญพร ครับเจริญพร
ก็อยากจะให้หลวงพี่เนี่ยแนะนำตัวกับผู้ชมหน่อยครับ
อาตมา ชื่อพระเฟรมชื่อในนามพระภาษามคธก็ กมฺมสุทฺโธ นะ
ซึ่งเมื่อก่อนก็คนก็จะรู้จัก พระเฟรมเนี่ย
ในนามว่าติ่งเกาหลีเฟรมติ่งเกาหลี
เฟรมติ่งเกาหลี
หัวแดงๆ
ครับจากคนธรรมดาคนหนึ่ง จนอยู่ในจุดที่เริ่มมีชื่อเสียงด้วยการประกอบธุรกิจจนชื่อเสียงเหล่านั้นอ่ะมันล่มสลายไป อยากจะให้หลวงพี่เนี่ย เล่าเรื่อง ชีวิตในช่วงที่ยังไม่บวชเป็นพระว่าหลวงพี่ ทำอะไร ยังไงบ้างนะครับ
ตอนนั้น หลวงพี่ก็เพิ่งเรียนจบช้ากว่าคนอื่นเขาด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ กำลังหลงทางเรียนภาพยนตร์มา
อ๋อ
ใช่ผมเรียนภาพยนตร์มาก็เลยใช่ใช่
เรียนภาพยนตร์มา แล้วก็มีความชื่นชอบในเรื่องแบบสไตล์เกาหลีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ชอบสไตล์เกาหลีอยู่แล้วแล้วในหนังซีรีส์เกาหลีเนี่ยมันก็มีฉากอารมณ์เหมือนกับว่ากินข้าวกันตาม ข้างทางในเต็นท์แดงๆ
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
ก็เลยเอาบรรยากาศ ใช่เอาบรรยากาศตรงนั้นอะ มาทำเป็นร้านอาหารขึ้นเปิดไปได้ประมาณ 3 เดือนก็เริ่มเป็นที่รู้จัก
เริ่มจากจริงๆหลวงพี่เริ่มจากความชอบจากการแค่ดูหนัง
ใช่ครับ
ในซีนหนึ่งของในหนังอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
ว่าพระเอกนางเอกกินข้าวแบบนี้
ใช่
บรรยากาศเป็นแบบนี้
คือ ผมเป็นคนชอบถามตัวเองชอบถามตัวเองคือเห็นเนี่ยแล้วรู้สึกว่าอยากกินแบบเนี้ย แล้วเราไม่ใช่คนมีตังค์ที่จะแบบ
อืม อืม
ไปเที่ยวเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็เลยเปิดเองซะเลยในเมื่อเราผมก็เริ่ม search ก่อนว่ามันมีไหม ในเมืองไทยร้านอาหารแบบเนี้ยไม่มี
อืม
ก็เลยลองเปิดด้วย ตัวเอง
ครับ
มันก็ไม่มีต้นทุนหรอกแต่ว่าเราก็แอบ
ครับ
เอาคอมพิวเตอร์ที่บ้านเอากล้องเอาอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำ production มาเนาะเอาไปจำนำเลยแล้วเราก็บอกตัวเองว่าจะเอาออกมาให้ได้
อืม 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 เริ่มจากเอาอุปกรณ์ไปจำนำได้เงินมา 30,000 บาทนำเงินไปซื้อกระทะจานชามของตกแต่งร้านจนออกมาเป็นสไตล์เกาหลีสตรีทฟู้ดในที่สุด ก็ด้วย character ร้านที่แตกต่างแล้วก็ชัดเจนนะครับ3 เดือนเนี่ยปุ๊บ เริ่มที่รู้จัก ชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงไงบ้างหลวงพี่
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่ามันประสบความสำเร็จก็ยังสนุกอยู่มันยังใหม่มันยังสนุกอยู่จนกระทั่งเริ่มมีรายการออกมาสัมภาษณ์จริงๆจังๆเริ่มมี ตลาดสดสนามเป้าเริ่มมีวูดดี้ผมรู้สึกว่าโหการที่ ได้เข้าไปคุยกับวูดดี้เนี่ย มันอะไรกันเนี่ยชีวิตจากแค่ความต้องการที่เราอยากจะกิน อาหารเกาหลีในบรรยากาศเงี้ยแต่เราแชร์ความต้องการของเราให้คนอื่นเห็นเนี่ย มันเริ่มไม่เล็กแล้วมันเริ่มไม่ธรรมดาแล้ว
จากเมื่อก่อนที่เราได้เงิน
หลายจุด
อย่างตลาดหัวมุมอย่างเงี้ยแสนกว่าบาท200,000 จนที่เราขยาย ขายแฟรนไชส์ไป มันได้เงินเท่าไหร่ครับหลวงพี่
รวมยอดขายที่เราส่งซอสให้ที่อื่นด้วยที่เราขายซอสด้วยตกแล้ววันหนึ่งมัน100,000สำหรับยอดขายที่
เฉลี่ยวันละแสน
เฉลี่ยวันละแสนที่มันเป็นยอดขาย
วันละแสนเดือนหนึ่งก็ประมาณ3 ล้าน
ซึ่งถ้าวันนี้มองย้อนกลับไปเนี่ยเชื่อไหมว่าตอนนั้นไม่มีสักครั้งเลยที่ได้กินข้าวกับพ่อแม่ คิดแต่ว่าจะไปไหน ออกไปอย่างเดียวเลย ไม่ได้กลับมาซื้อข้าวให้พ่อให้แม่กินเลยใช่
ให้พ่อแม่กินเลย
เพราะว่าคิดแต่ตัวเองอะ
คนโดยมากไม่ได้สนใจสติปัญญาที่จะดับร้อนวุ่นวายอยู่กับสติปัญญาชนิดที่ทำให้เกิดความร้อน วันนี้อาณาจักรติ่งเกาหลีที่เคยมี20 สาขา มันล่มสลายลงไปเนี่ย เพราะว่า เรื่องเท่านั้นจริงๆครับหลวงพี่
งานมันเริ่มมาจากคนสองคนพอเราเลิกกันมันก็ไปต่อกันได้ยาก
นั่นหมายความว่า พอถึงจุดนั้นปุ๊บติ่งเกาหลีไม่ใช่ของหลวงพี่แล้ว
มันจูนกันไม่ติดอ่ะมันก็ คุยกันไม่ได้ มันก็คุยกันไม่ได้ธุรกิจมันก็ ไปต่อไม่ได้
ไปต่อไม่ได้
ใช่
ก็ฝืดไปหมดนะหลวงพี่
ฝืดไปหมดครับ ต้องยอมรับกับตัวเองว่าวันนั้นน่ะมันทำไปด้วยอารมณ์ทำไปด้วยความขาดความยับยั้งชั่งใจสุดท้ายวันนี้พอมันดิ่งกับการทำธุรกิจนะพอมันเริ่มดิ่งมันไม่ได้แค่ดิ่งแล้วมันจบอ่ะ มันมุดลงไปใต้ดินอ่ะจากตอนแรกเราอ่ะก็เป็นแค่นักศึกษาคนหนึ่ง
อยู่บนดิน
อยู่บนดิน แล้วเราก็เอาไปจำนำแล้วเราคอมไปจำนำแล้วก็มีเงินแล้วก็ไปสร้างไต่ขึ้นมาเรื่อยๆใช่พอ
ไต่ขึ้นไปบนยอดเขา พอถึงยอดเขาปุ๊บเราแม่งบินได้
ขาใช่
ใช่ไหม
แต่พอมันล่วง
พอมันล่วงลงมาเนี่ย
ล่วงลงไปใต้ดินนะครับมันหล่นลงไปแบบ
มันไม่ได้มาอยู่ที่ดินเหมือนเดิมนี่มันลงมาในอุโมงค์ในถ้ำไปเลย
ไม่ใช่ มันเป็นหนี้
อย่างนั้นเลย
หลังจากที่กลับมาทำอ่ะช่วงก่อนหน้านี้พยายามฝืนการฝืนครั้งนี้ผมทำอะไรกับมันบ้างทีนี้เราเคยทำได้ต้องทำได้ดิทีนี้ก็กู้
ซึ่งตัวเราเงินไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วมันหมดแล้ว
หลวงพี่เป็นหนี้เท่าไหร่ครับ
เป็นหนี้อยู่ล้านกว่า
ล้านกว่าบาท
ล้านกว่า
จาก 30,000 ไปเป็นล้าน
จาก 30,000
งงในงงจากเงินต้น 30,000 บาทจนยอดรวมไปเป็นล้านเนี่ยนะสูตรคิดมันเป็นยังไงวะ
30,000ไปเอาอีก 30,000ไปเอาอีก 50,000ไปเอาอีก 50,000เพื่อมาโปะต้นโปะไม่ไหวไปกู้ตัวนั้นมาจากอีกเจ้าหนึ่งเพื่อมาจ่ายดอกอย่างเดียววนไปวนมาวนไปวนมาเป็นลูป
ผมมันไม่เคยเห็นใคร แม่งหมุนเงินด้วยวิธีการนี้ได้จริงนะพี่แล้วรอดอ่ะ
ไม่ มีครับอย่างผมก็รู้ว่ามันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริงเพียงแต่ว่า มันสามารถทำให้คืนนี้เรานอนหลับได้ ได้นอนหลับ7 วันติดต่อ เดี๋ยวอีก7 วันข้างหน้าค่อยคิดใหม่
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่อยคิดใหม่ มันเป็นบ้าไหมแบบเนี้ย
ช่วงที่หลวงพี่อยู่ใต้ดินน่ะพี่หลวงพี่คิดอะไรได้มั่ง
มันคิดแต่ว่า พรุ่งนี้จะเอาเงินที่ไหนให้เขา ทุกวันน่ะ24 ชั่วโมงแม้แต่นอนๆอยู่บางทียังผวาตื่นสะดุ้งขึ้นมาเฮ้ยยังหาเงินให้เขาไม่ได้เลย พอจะทบเดือนหนึ่ง เฮ้ยต้องเอาทางอื่นมาโปะก่อนพอโปะตรงนู้นเสร็จปุ๊บเฮ้ยฝนตกไอ้เดือนหน้าน่ะเดือนหน้าฝนไม่ตก
น่าจะได้แหละ
เดือนหน้าฝนต้องไม่น่าจะได้น่ะเอาก้อนอื่นมาอีกโหทีนี้
มันก็หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย
ใช่สุดท้ายแล้วช่วงหลังๆเลทมาเนี่ย โดนเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวอ่ะเดือนละแสนอ่ะ เฉพาะดอกเดียวนะครับต้นไม่ลดนะมัน มีหลายก้อนมากๆจนโดนขู่ฆ่าขู่อะไรขู่ฆ่า
ขู่ยังไงครับหลวงพี่
เขาก็อาจจะมาถึงที่บ้านบ้างแหละถ่ายรูปปืนมาบ้างแหละ ทำทุกอย่าง แล้วการที่เราไม่เคยเจออะไรแบบเนี้ยเราก็เครียด ปัญหาเลยก็คือมีปัญหาแล้วไม่คุยกับที่บ้านไม่บอกพ่อบอกแม่เพราะเราดื้อ ตอนเรามั่นใจมาพร้อมความมั่นใจอ่ะเราไม่เคยบอกเขาเรารู้สึกว่าเราสำเร็จได้ก็เพราะเราไม่บอกเขาซึ่งผมจะบอกกับทุกคนเลยว่าอย่าเป็นอย่างผมเลย อย่าให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้ายสำหรับคนที่ดู มีอะไรอ่ะ บอกกับพ่อแม่แต่ถ้าเราแก้ไขปัญหาตัวเองไม่ได้อย่างเรื่องเป็นหนี้อ่ะเขาไม่ได้มากระทืบแค่เราแต่พ่อแม่เราก็จะเจ็บตัวด้วยเพราะฉะนั้น พ่อกับแม่นะครับเป็นคนเคลียร์ปัญหาได้ทั้งหมด
สุดท้ายก็ได้พ่อแม่มาช่วยเคลียร์หนี้สินให้
ใช่มีพ่อแม่มีญาติมีอาเขาเคยมองว่าผมอะ เก่ง ที่สามารถทำธุรกิจได้แล้วเขามองผมเป็นไอดอล
อย่างนั้นได้
แล้ววันนี้ผมล้มลงมาเขาก็ ยื่นมือมาช่วย สุดท้ายแล้วมันก็มีแต่ ครอบครัวเราจริงๆที่จะ เป็นห่วงเราแล้วก็ ช่วย เราโดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนจริงๆ ไปขอ
จากหลวงพี่ไม่เคยไปเกาหลีได้ไปเกาหลีไหม
ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไป
จริงเหรอ
ยังไม่ได้ไปเนี่ยทุกรายการเลยก็จะสะดุ้งอย่างเงี้ย
หลวงพี่เปิดร้านติ่งเกาหลีแต่หลวงพี่ไม่เคยไปเกาหลีเลยแม้ในวันที่มีตังค์หรือไม่มีตังค์ก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ใช่ ไม่เคยไปเกาหลี ก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป
โอ้โหหลวงพี่ก็มาไกลสุดเหมือนกันนะ
ไม่ได้ไปจริงๆ ก็ มาไกลแต่ก็ไม่ได้ไปผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมทุกวันนี้ผมไม่ได้ไปสักที
จาก moment ที่หลวงพี่เนี่ย ดูหนังเกาหลีเปิดร้านอาหาร moment แรกแวบแรกเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันค่อนข้างบริสุทธิ์มันเป็นความคิดของเด็กจบใหม่คนหนึ่งณวันนี้ หลวงพี่ บวชเป็นพระ ผมถือว่าความบริสุทธิ์สองความบริสุทธิ์นี้มันเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกัน หนังเรื่องนี้ ของหลวงพี่เองเนี่ย มันจะดำเนินไปถึงจุดไหนครับ
ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะยังไงแต่ว่าวันนี้คำตอบมันคือการที่อยู่ในนี้มันก็ได้อยู่กับตัวเองดีได้คุยกับตัวเองเยอะขึ้นและถามว่าตัวเองวันนี้มีความสุขดีไหม มันเป็นอะไรที่พิเศษมากเลยที่เราสามารถมีความสุขได้แม้แต่เราอยู่กับตัวเอง โดยที่ไม่พึ่งพา ใครเลย มันสุขได้
จริง คนเราเคยอยู่กับตัวเองมาตั้งแต่เกิด แต่ที่จริงแล้วเราเคยใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริงๆ แค่ไหนกัน ชนิดที่เราได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง หลวงพี่ครับ พระพุทธศาสนา มีทางดับทุกข์ได้จริงๆใช่ไหมครับหลวงพี่
พระพุทธศาสนา หลักพระธรรมคำสอน คือชีวิตของ เราทุกคนเขาบัญญัติเอาไว้ทั้งหมดอยู่แล้วบางทีพอเราเป็นทุกข์เนี่ยเราหาคำตอบไม่ได้ เราแค่กลับไปเปิดดู มันรู้สึกเอาจริงๆช่วงเวลาที่มันดี มันตอนนั้นมันคือความสุข แต่สุดท้ายมันก็จำได้ว่ามันเคยสุขจนรู้สึกทุกข์ สุขแบบไร้ passion ที่จะต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังไง แล้ววันนี้ ที่มาบวช มันมาบวชเพราะว่า เราเป็นทุกข์จากช่วงเวลาที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่กับตัวเองเลยอ่ะคือ มันทุกอารมณ์เลยนะตั้งการทำงานก็คิดแต่ว่า จะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขาพรุ่งนี้จะทำยังไงคิดอยู่อย่างเงี้ย คิดอยู่อย่างเงี้ยซึ่งถ้าสมมุติว่าเราออกไปใช้ชีวิตข้างนอก ต่อให้ไม่เป็นหนี้อ่ะมันก็จะคิดว่าพรุ่งนี้จะหาเงินยังไง สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าคนที่ยังหาเงินเก่งๆอยู่ทุกวันเนี้ยเขาก็ยังคงต้องคิดอยู่ว่า พรุ่งนี้เขาจะทำยังไง เพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่งเขายังคงอยู่ใน วังวนนั้นน่ะ
ทั้งผมแล้วก็คนดู ที่ดูหลวงพี่อยู่เนี่ย น่าจะได้แง่คิดอะไรดีๆนะครับเอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองแล้วก็อาจจะได้ เห็นอีกมุมหนึ่งของชีวิตมันไม่มีอะไรจีรัง มันมีขึ้นแล้วมันมีลงชีวิตมันมีเกิดแล้วก็มีดับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเรา หลวงพี่ขอเสริมนะ ถ้าเราไม่อยากได้ เราก็จะไม่ทุกข์ ถ้าเราไม่ครอบครองแต่แรกเราก็จะไม่เสียไป สุดท้ายแล้วถ้าเราอยู่กับแค่ตัวเราอยู่กับแค่ผ้าสัก 2-3 ผืน ห่มไว้ มีข้าวกินวันต่อวัน อยู่กับตัวเอง ทำวิปัสสนา แล้วก็เผยแผ่พระธรรมให้กับญาติโยมที่กำลังมีความทุกข์แล้วถ้ามันไม่ทุกข์เลยมันสุขมันเดียวได้ทุกวัน มันไม่จำเป็นต้องออกไป สรรหาอะไรอีกแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาหลวงพี่ <coughs> ก็ได้ลองมาหมดแล้วจริงๆแล้วก็พบว่า มันไม่ได้สุขจริงๆ ใช่